Oh, yeah. Oh, give me just another night with you. I know my feeling is true for you. Give me just another night with you, and all my dreams will come true.
เอาเลยครับผมก็ไปดิเพื่อนชี้ทำพลื้อ วันนี้ผมจะมาเล่น Dead by Daylight นะครับ ตอนนี้แบบเอาให้ไมค์มันเลิกช็อตไปแล้ว เฮ้ย เดอะคราวเหรอ เพื่อนมึงหลบไป ดูใครดูใคร เอาใครเอาใคร เอาผมเหรอ มา ไม่โดนนะ มันโดนได้ไงวะ ถามเบิ้งแน่ถามเบิ้งแน่โดนได้จังไหน จะโดนได้จังไหน ตรงนี้ไม่มีที่กระโดดว่ะ ทันไหมเนี่ย ทันอยู่ทันอยู่ ไม่ทันไม่ทัน ทีไม่ทันหรอกหนุ่มน้อย เอาใครต่อใครต่อไม่เอาผมแล้วงั้นผมโดด ดูก่อนปิดกล้องป่ะปิดแล้วโอเค ต่อไปใช้เข็มได้เลยนะครับ หาเครื่องก่อนปั่นเครื่องนี้แล้วกัน เพื่อนนายไม่ professional เลยอะไม่โปรเลยอะไม่เหมือนเราอะเรา professional จัดจัดเลยอะตัวเนี้ย ผมว่าผมไปช่วยเพื่อนดีกว่า จะเป็นการที่ ดีที่สุดเราก็ควรช่วยเพื่อนนะครับ ไอ้เหี้ยอ้วนโอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันเฝ้าอ่ะ ผมจะเสี่ยงชีวาและชีวิตไปช่วยเพื่อนดีไหมหนอ เสี่ยงชีวิตช่วยเพื่อนครับผมเข้าแมตช์นี้เข้าแมตช์นี้ ยังไง ดึงหลังเลยเหรอแทงหลังวะน่ะ เออมันต้องอย่างนั้นดิ โอเคฉีกไป ผมปั่นเครื่องนี้ให้แล้วกัน ตรงนี้มีไม้ปะเนี่ย อุ้ยโดนเหรอ เกินไปเอ้ยแต่ได้แต้มบล็อกถือว่าคุ้ม เราฉีกนะฉีกให้ไกลที่สุด เดี๋ยวผม มาแล้ว ชิ เพื่อนช่วยแล้ว โอเค ไอ้นั่นน่ะมันเฝ้าเครื่องอ่ะ โอ้โห อะไรวะ บอลลูถามไปด้วย ยังก่อน โอ้เพื่อน นายสายโยนเกม สอรี่นะเพื่อน เดี๋ยวเราไปต่อ ถ้ามันปั๊มขวดเราก็ต่อได้ ขึ้นไปข้างบนเปล่า เอาเราเข้านี่ เราไม่เข้านะ เรารอเข้า เราเดินตรงไปนู่น วนนี่ว่ะ วนไม้ โดด หมุนหมุน โดนเหรอ เกินไป เกินไป เดี๋ยวดู แม่งออกมาทางนี้ เขาเรียกว่าฉีกไง ฉีกขาดเหมือนกระดาษ เอ ห้า ย่อไปให้ด้วย ผมจะฉีกไปประมาณตรงบ้านเล็กแล้วกัน ทันไหมน่ะ เขาเรียกว่าย่อ ย่อรอได้ไง เขาเรียกว่าเป็นแบบฉีกให้มันน้ำโหอะ คล้ายฆาตกรมันมีน้ำโหอะไรประมาณนี้น่ะ แป๊บนึง เออโอเค ผมต้องกลับไปเครื่องนู้นนะ แต่ผมใช้เครื่องมือเลยแล้วกัน ห้องวีป่ะน่ะ กด skill check โดนแบบ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ชัวร์ป้าป้าบ ถ้าฉีกตรงนี้ โอเค ผมดูเชิง ผมดูเชิงออกละ โดนทีนึง ไม่โดนวะ โอเค ผมจะมาตรงนี้ ช่วยเพื่อนเลยแล้วกัน ผมเอง ผมโดนเอง เฮ้ยมันเอาเพื่อนอ่ะมันไม่เอาผมอ่ะ ไปโดดโดดโดดเออมันต้องอย่างงี้ดิวะ มันเอาใครต่อเปล่า ผมมาทางนี้โดดไปเลย ยังไง นาเจ้ากับเราเหรอสเต็ปมันคนละยังขั้นนะตัวนี้ก็ไม่เท่าไหร่หรอก ขอให้เพียงเรามั่นใจในฝีมือนะครับ มันซ้ำเว้ยมันแบบ รอดยาก ทันไหมเนี่ยทันไหมเนี่ย ทันเว้ย เดี๋ยวเราเข้าไม้ตรงนี้เลยแล้วกันมันน่าจะมาไม่ทันหรอก เพื่อนอีกคนนึงไปช่วยได้ไหม ผมดูก่อนว่าอันนี้มีอะไร โอ้ยเฮ้ยมึงจะลากมาทำเรื่องอะไรนี้ไปโดดโดดเพื่อนโดดเพื่อนโดด มีโนวันเปล่า เพื่อนจุบไป จุบไปให้ได้จุบไปให้ได้ เฮ้ยเก็บของดิเออ ผมไปช่วยเพื่อนก่อน ทันไหมเนี่ยทันไหมเนี่ย เพื่อนขอโทษไม่ทัน ผมไม่รู้ว่าตัวนี้มีโนวันวะนะแต่แบบ ผมขอโทษนะเพื่อนผมไม่ทันจริงๆเพื่อนขอโทษ sorry ไม่ทันจริงๆ เดินก่อนเดินก่อน เห็นปะเนี่ย ยังก่อน ช่วยเพื่อนก่อน เต็มยังเต็มยัง เต็มรอดยังอย่าขานอย่าขานขอร้องอย่าขาน ตายยากไป ตายยากไปยังตายยากไปยัง เดี๋ยวผมจะท่วงเกมให้ดีที่สุดเท่าที่ผมจะทำได้แล้วกัน อันนี้เปิดไปเท่าไหร่ละ ยังก่อนนะ ตรงนั้นข้างหน้ามีไม้อยู่แผ่นหนึ่ง ฝั่งไหน ไปไปก่อนไป โอ้ยโอ้ย ยาวๆยาวๆไปยาวๆคือตัวนี้มันไม่น่ารอดหรอกว่ะดูยกทรงแล้วอะ เข้าไม้นี้ วนก่อนวะ ผมพยายามทำให้ตัวเองรอดที่สุดนะเว้ย แล้วก็ฉีกเข้า แอล ที เว้ย อุ้ยเอ้าไอ้เหี้ยดักทางไอ้สัตว์เกินไปหรือเปล่า ไม่รอดครับสุดท้ายไม่รอด เฟสหนึ่งเหรอ ร้อยควันมันหายไป เฮ้ยหลุดว่ะหลุดว่ะ ไปยาก อยู่เพื่อนบล็อกโดน ยังยังเขาเรียกว่าหลอกโดดไง เอาดิ อุ้มดิมึงอุ้มดิ ไอ้เหี้ยถ้ากลัวแทงหลังมานี่คือมึงจบเลยเนี่ยแบบ ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์คือชัวร์ป้าบแบบจบเลยอะแบบมึงไม่ได้ฆ่ากูอะกูบอกแค่นี้แหละไอ้สัตว์ เหี้ยกูไม่ได้เอาแทงหลังไว้เฉยหรอกนะ เดี๋ยวอยู่ลังให้เพื่อนแบบดิ้นในนานนานนานก่อน ดิ้นเลยเพื่อน ฉันเชื่อว่านายดิ้นได้ ดิ้น เรียบร้อยดิ้นไม่ได้จบเลยชีวิต
When I'm older, all the songs beside you, and the words won't be enough.